คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องเพลงเร็ว 5 เพลงนะครับ top five เลยนะที่ผมชอบที่สุดของ Loso นะครับซึ่งที่จริงแบบชอบแบบแทบทุกเพลงเลยนะเพลงเร็วนะครับแต่คลิปนี้จะมาทำคอนเทนต์แบบ top five เลยนะครับที่ผมฟังแรกๆช่วงฝึกกีตาร์แล้วก็รู้สึกกับมันแบบโหชอบมากๆนะครับเป็นแรงบันดาลใจมากๆครับแต่เพลงแรกเนี่ยแน่นอนครับต้องเป็นพันทิปเลยครับ นะครับพันทิปเนี่ยเป็นแบบเพลงที่จุดประกายนะครับหลายๆคลิปเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเพลงพันทิปเนี่ยเยอะมากๆนะครับสมัยนั้นผมเริ่มเล่นกีตาร์ไงแล้ว Loso ออกอัลบั้มปกแดงมานะครับเพลงพันทิปเนี่ยเป็นเพลงโปรโมทนะครับออกมาปุ๊บเอ้ยโดนเลยอะทำนองดนตรีแบบนี้นะครับแล้วก็เสียงร้องพิเศษเมโลดี้แบบนี้เนื้อเพลงแบบนี้โซโล่แบบนี้ทุกอย่าง perfect มากๆเพลงพันทิปเนี่ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับผมมาเพลงที่2นะครับต่อเลยครับคุณเธอครับฝึกกีตาร์แรกๆเหมือนกันครับเจอเพลงคุณเธอแล้วผมก็ไปดูรายละเอียดว่าอ๋อเพลงคุณเธอเนี่ยมาจากอัลบั้มแรกเลย Loso Society นะครับก็ไปย้อนฟังนะครับไปหาซื้อม้วนเทป Loso ชุดแรกมาเปิดฟังโหมันสะใจมากอะ แบบ riff กีตาร์มันสะใจมากๆนะครับแล้วก็เนื้อเพลงการร้องอะไรต่างๆอ่ะเอ้ยทำไมเพลงนี้มันเป็น alternative แบบ alternative rock ที่มันสะใจมากๆนะครับการเล่น power chord ลูกกลองพี่ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหคุณเธอเนี่ยสุดยอดคุณเธอเนี่ยผมให้เป็นอันดับ2เลย อันดับ3นะครับต่อเลยอยากเห็นหน้าคุณครับฟังครั้งแรกก็แบบโอ้โหเป็นเพลงที่แบบตะโกนร้องโอ้โหสะใจมากอ่ะ riff กีตาร์เท่มากอ่ะ เฮ้ยเป็น chromatic ที่แบบฟังแล้วโหมันดูลึกลับลึกลับแต่มันเท่มากนะครับเป็นการใช้โน้ตแฟตที่แบบโหมันเท่เลยอะเหมือนสไตล์ alternative แบบเนวาน่าอะไรประมาณเนี้ยท่อน power chord ท่อนเข้า hook อะไรต่างๆทุกอย่างแบบสุดอะ ทุกอย่างเท่หมดเลยอะ เนี่ยท่อน chromatic อะไรพวกนี้แล้วก็การตะโกนของพี่เสกเนี่ยโหเพลงนี้สุดมากเท่มากๆอยากเห็นหน้าคุณครับอันดับ3ครับอันดับ4ครับให้เพลงนี้เลยไม่ต้องห่วงฉันโดดนะครับโอ้โหเป็นไม่ต้องห่วงฉันที่แบบสนุกมากอ่ะมันมากล็อกมากนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยฟังไม่ต้องห่วงฉันเวอร์ชันอะคูติกแบบซึ้งมากๆแล้วครับแบบกีตาร์โปร่งตัวเดียวพี่เสกเอาอยู่เลยอะเกี่ยวตบดีดเกี่ยวตบพอเป็นไม่ต้องห่วงฉันเวอร์ชันโดดเท่านั้นแหละโอ้โหพลังมันมานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นคนละคีย์ละอันนี้คีย์ที่ผมเล่นกับพี่แพทเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อคีย์ B ต้นฉบับเป็นคีย์นี้นะอ๋อเริ่มสับสนตัวเองแล้วนะครับเพลงอันดับที่4เนี่ยผมก็ให้ไม่ต้องห่วงฉันโดดเนี่ยสุดมากนะครับมันมากท่อน riff อะไรต่างๆแล้วก็เข้าท่อนโซโล่เนี่ยจะมี เนี่ยมันจะมีท่อน riff เลยพวกนี้เป็นลูก unison นะครับแล้วก็การเทคนิคโซโล่เนี่ยมีการ sweep มีอะไรต่างๆโหเท่เท่ทั้งเพลงเลยให้ไม่ต้องห่วงฉันโดดนะครับอันดับ4เลยฮะปิดท้ายนะครับอันดับ5ครับช่วงเริ่มเล่นกีตาร์ครับเพลงนี้ต้องมาครับเข้ามาเลยครับตอนนั้นฟังปุ๊บโอ้โหเพลงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับมันมากสะใจมากแล้วงงมากครับท่อนฮุกมีคำเดียวครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยตอนนั้นก็เลยตกใจว่าท่อนฮุกมีแค่คำเดียวซ้ำๆแต่ไม่เบื่อเลยครับโหเป็นเข้ามาเลยที่แบบฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับดนตรีสุดมากมันเท่ตั้งแต่กลองพี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วแบบตึกตึกโป๊ตึกตึกโป๊ขึ้นมา riff กีตาร์พิเศษขึ้นมา อย่างเงี้ยโอ้โหเฮ้ยมัน match กันพอดีทุกอย่างดนตรีทุกอย่างมันสมบูรณ์มากๆเพราะฉะนั้นเพลงนี้เข้ามาเลยผมให้เลยติด top five แน่นอนครับท่อนโซโล่เลยต่างๆ skill พิเศษ pentatonic ลูก run เลยต่างๆโหสุดมากครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับอันดับ 5 คือเข้ามาเลยครับอันนี้ก็จะเป็น top five นะครับในเพลงเร็ว Loso ที่ผมชอบที่สุดนะครับแต่ที่จริงมันมีเยอะมากชอบหลายเพลงมากๆครับอันนี้ก็พยายามคัดมาแบบ5อันดับแรกที่แบบฟังเริ่มเล่นกีตาร์แล้วแบบรู้สึกกับมันมากๆนะครับช่วงแรกๆเลยนะฮะตรงใจหลายๆคนหรือเปล่าครับถ้าใครตรงใจกันก็สามารถคอมเมนต์บอกนะครับหรือว่า top five ของแต่ละคนของ Loso นะครับเป็นเพลงอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกนะครับคลิปนี้เป็นคอนเทนต์ top five เพลงเร็ว 5 เพลง Loso ครับบ๊ายบายครับ